And watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
โอเคนะฮะก็ <clears throat> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHM Gamer นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม MTA นะฮะกับความแหลกอันมหาศาลนะฮะวันนี้เป็นอะไรนะ FPS เหลือ 10 นะฮะ แม่งโคตรแหลกเลยนะฮะผมขอออกนอกเมืองนะแม่งแหลกมากกินสเปคกูสัสๆนะฮะเนื่องจากคอมกากนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่นกับ GHM Gamer คนเดิมนะฮะก็อยู่ในเซิร์ฟซิตนะฮะชื่อก็ GHM Gamer ครับผมจะบอกชื่อตัวละครผมนะฮะก็ ใครที่อยากเล่นเข้ามาเล่นได้นะฮะแปะ IP ลิงก์ไว้แล้วก็ให้Garena ไว้เหมือนเดิมนะฮะอย่างที่เราเคยทำกัน โอเค วันนี้เราก็จะมาปั่นจักรยานนะฮะโอ้ยกระตุกเล็กน้อย นิดนิดนิดหน่อยก็ยังจะเอานะฮะ ก็ผมก็จะมาสอนไปทำไร่ทำนาทำทุ่งทำข้าวสาลี What the fuck ทำไม FPS เหลือ 6 อุ้ย นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ ผมขอปั่นออกนอกเมืองก่อน โอเคฮะเริ่มเร่งความเร็วอีกนิดฮะ แม่งโคตรแหลกเลยครับท่าน FPS นี่ตกระนาวนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ แต่ก็ทำใจไว้ก่อนเนื่องจากคอมกากนะฮะ โอเคเราออกนอกเมืองแล้ว FPS ก็เริ่มน่าจะคงที่ฮะ โอเคฮะ เราลองขี่เร็วๆฮะ โอ้โห เป็นได้สุดยอดมากแล้ว ตอนนี้ผมก็เป็นอาชีพตำรวจนะครับ ใส่หมวกหมีแพนด้าแล้วก็มีอาหารติดตัวมาสักนิดหน่อยนะฮะ 64 อาหารนั่นเองนะฮะ กันตายได้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะกันล่อตีนหรือเปล่านะฮะ โอเค ผมก็จะมาพาไปทำ ไอ้ทุ่งนานะเป็น farmer นั่นเองเป็น John ชาวไร่นะ เป็นลูกของจิวชาวลอนนะฮะปะ ตอนนี้ผมก็จะโอ้ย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 ตอนนี้ผมก็ว่าจะไปสมัคร โอ้ยกระตุก ตอนนี้ผมก็ว่าจะไปสมัครเป็นเดลต้าทีมนะฮะหรือไม่ก็ค้างนะฮะ โอเคมาต่อดีกว่า มันค้างบ่อยมากครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่แหละคือความกากของกำลังพูดครับ นี่ของคอมผมนะฮะ ใครที่พี่บอกพี่ cast ARK cast GTA นะฮะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็พี่ก็มีคอมหนึ่งแต่มันอยู่คนละจังหวัดนะฮะ พี่ทำใจมานานแล้วฮะ ก็พี่ทนทนเล่นไปก่อนฮะ คอมเดี๋ยวพี่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วแหละ น่าจะมีโอกาสเปลี่ยนในอนาคตนะครับ โอเค ผมจะมาขอพูดเรื่องราวแต่ก่อนที่ผมจะมาโด่งดังในนี้นะครับ ผมก็ cast ผมส่วนใหญ่นะ ผมก็น่าจะ cast พวก GTA ใช่ไหมฮะ GTA Easter Egg ใช่ไหมครับ อันนั้นแหละครับคือจุดที่ทำให้ผมดังนะฮะ แล้วก็ อยากจะบอกเรื่อง Attack on Titan นะครับที่พี่ว่าพี่ไม่ได้เล่นนะฮะ พี่เล่นจริง ๆ ครับ แต่มันเป็นแค่นั้นแหละ พี่ไม่ได้อัดเสียงมาเพราะอีกคอมเครื่องอีกเครื่องหนึ่งครับพี่ไม่ได้ไม่มีไมค์เพราะพี่อยู่คนละจังหวัดนะครับ โอเคประมาณนี้พี่ได้คลิปมานิดหน่อยพี่ก็ตัดแล้วก็ปนกับคลิปที่เขามีอยู่แล้ว พี่ไม่ได้หวังผลกำไรทำไป มันก็ติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ พี่ไม่ได้จะหวัง รายได้โอเคนะครับ พี่ไม่ได้หวังที่จะได้ยอดวิวได้เงินจาก YouTube เลยคลิปนั้นนะครับ พี่ไม่เอาเงินนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องคลิปInto the Hell นะฮะประมาณนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันที่ให้เรา ให้เราขึ้นไปข้างบน นรกนะฮะแต่มันอยู่บนสวรรค์นะฮะ ก็ โอ้ยโอ้ย ก็อันนั้นนะฮะ โอ้ยโอ้ย ก็อันนั้นผมพูดผิดนะครับเนื่องจากผมเป็นไข้นะเมามากไม่เป็นไรนะ โอเคผมจะไปสมัครเป็นชาวบ้านก่อน ตรงนี้นะครับพอเรามาถึงทุ่งหญ้าข้าวสาลีตรงนี้นะฮะใครพอจำได้มั่งนี่ตรงนี้ ฮะเห็นไหมที่เรายืนอยู่นี้ตรงนี้ครับกลางแมปเลย มันจะเป็นเหลืองๆฮะตรงนี้แหละรู้แค่รู้ว่าตรงนี้แหละครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ฮะมันจะมีรูปวงกลมฮะเหลืองๆใน GPS ครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาตรงนี้ฮะวิ่งมาปลูกผักครับวิ่งเข้าไปเป็นสมัครงานเป็น farmer นะครับโอเค farmer เข้าไปฮะ มันจะ lag เล็กน้อยครับโอเคพอ lag เล็กน้อยแล้วก็เราเข้ามาฮะ มาเปลี่ยนเป็น farmer ตรงนี้ฮะ ปึ๊กเป็น farmer ปุ๊บแล้วให้เราเลือก skin ฮะ skin อะไร skin อันไหนที่เราชอบแล้วก็เอาเลยนะฮะ ผมส่วนตัวผมนะผมชอบ skin เนี้ย เนี่ยครับ เฟี้ยวดีครับ นี่ฮะโอเคผมเป็น farmer ตอนนี้ ผมก็เป็นอาชีพ farmer นะ seed ผมเหลือ0นะฮะตรงมุมล่างซ้ายเห็นไหมครับ เนี่ยตรงมุมล่างซ้ายตรงนี้นะฮะ มันจะเหลือ0นะขั้นแรกให้เราไปซื้อเมล็ดกันครับ เมล็ดเลย สักครู่ฮะมัน lag โอเค แม่งคอมกากนะฮะผมอัดนี่ FPS ตกเหลือ15 16ครับประมาณนั้นซื้อมาสัก ประมาณ30เมล็ดก่อนครับ 1,500 เพื่อเราไปต่อทุนฮะตอนนี้เราก็มี30เมล็ดเห็นไหมครับมุมล่างซ้ายก็เปลี่ยนเป็น30เมล็ดแล้วนะฮะเราก็มา ตรงนี้มันจะเป็นวงกลมเห็นไหมวงกลมมันจะขีดเส้นเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะเนี่ยเป็นคือเขตของทุ่งฮะฝั่งนู้นก็มีฮะคือทุ่งนาฮะนี่เห็นไหมมันจะมีเหลืองๆขึ้นเมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมครับ ขั้นแรกเราก็มาตรงนี้ฮะค่อยๆมาฮะ ปุ๊บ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 มาตรงนี้ปุ๊บครับแล้วก็กด เลือกแท็กเตอร์คูโบต้านะฮะรุ่นใหม่นะฮะ แล้วก็ขี่ฮะแม่งเสียงดังที่หายเลย สักครู่ฮะ โอเคฮะหลังจากที่ปรับเสียงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ lag เล็กน้อยฮะโอเคแล้วก็มาไถกันเลยดีกว่าเริ่มไถกันเลยฮะเราก็ลากตั้งแต่ตรงนี้ฮะ ตรงไหนก็ได้ฮะ สามารถลากได้กี่ต้นก็ไม่รู้อะผมลืมละ เดี๋ยว ทำไมผมลากมันไม่มีอะไรขึ้นวะ ผมขอปลูกก่อนฮะเราลากไปสักพักหนึ่งฮะ ผมจำได้ว่ามันเข้ามามันต้องมีอะไรขึ้นดิครับ เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นวะครับ บั๊กหรือเปล่าครับเนี่ยผมลองปลูกละมันลองขูดขูดขูดไปก่อน สักครู่อะแม่งแหลกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมขอไปเอาคูโบต้ามาอีกรอบ คูโบต้าอาจจะแหลกหน่อยหนึ่งฮะคอมกากครับผมก็อยากอ่านให้คนทุกคนดูนะฮะไม่อยากให้ channel มันร้างเนาะ นี่มาจะอธิบายหมดเลยว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตผมนะทำไมเขาด่าผมเยอะจังอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อีกรอบครับขอเข้าไปถ่ายอีกรอบครับ จงเกิดซะเมล็ดข้าวโอเคฮะเรียบร้อยฮะสามารถปลูกได้100/100นะ0/100นะแล้วก็ ทำให้มันเต็มทุ่งเลยฮะ เอามันเต็มทำให้มันเต็มทุ่งครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ drift ยังไงก็ได้ครับเพื่อความสะใจของเราครับ drift ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอะไรกันไว้ตรงนี้ด้วยวะผมไม่เข้าใจ กันไว้นะครับเราก็ drift drift ครับ drift เท่าที่จะ drift ได้ครับ drift เลยแม่ง drift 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 เป็นวงกลมนะฮะ ปลูกครับไถให้มันเต็ม100ที่เลยครับเอาเลยครับเอาที่คุณสบายใจเลยครับตอนนี้ โอเคผมก็จะไถไปเรื่อยๆนะฮะ ไถไปเรื่อยๆเพื่อให้คนดูไม่เบื่อนะครับพากไปด้วยนะบ่นไปด้วยนะครับ โอ้รถโอ้โห The Fast and Furious ออกไปนู่นแล้วรถบินได้ครับโอ้ในตำนานไปนู่นแล้วครับไม่รู้รถใครนะฮะเราถ่ายไว้ก่อนเราถ่ายทันนะ โอเคผมก็ drift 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 ไปก่อนนะปลูกสักประมาณ100ต้นเลยดีกว่าเนาะ ปลูกไปครับปลูกไปปลูกไป ปลูก drift ไปครับ drift ไปเอาให้มันได้100ต้นแม่งเลย เรา drift ให้คนอื่นดูเขาปลูกแบบไหนไหมเขาขี่ช้าๆแต่ผมแม่ง drift แม่งเลยครับ เฟี้ยวเฟี้ยว drift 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 โอ้100ต้นครับสุดยอดมากครับตอนนี้ drift ไปเลย drift ไปเลย drift ไปตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนอาจจะมืดหน่อยหนึ่งฮะก็มีไฟจากแทรกเตอร์นิดหน่อยครับผม แสงไฟจากรถแทรกเตอร์เนาะ แล้วก็ drift ต่อฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็ drift เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ข้าวก็เริ่มโตเห็นไหมครับคุณสังเกตดูดีๆครับข้าวมันเริ่มงอกครับ ไอ้นี่ก็ชนกูอีก เนี่ยตรงนี้ฮะเห็นไหมครับเนี่ยฮะสังเกตดูต้นข้าวฮะต้นข้าวสาลีและโกโก้คันครับกำลังจะงอกขึ้นมานะฮะโอเค เราก็ไปรอครับรอข้างนอกรอนอกทุ่งครับรอนอกทุ่งเราจะขี่รถแบบนี้ครับรถคันนี้รอเกี่ยวข้าวถ้าเกิดเราไอ้ข้าวโตปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วก็คือรถคันนี้เกี่ยวข้าวครับ ง่ายครับมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยแล้วที่ผมจะบอกอธิบายเกี่ยวกับ wheat นะไอ wheat ก็คือเนี่ยครับข้าวสาลีที่เราปลูกไว้แหละเอาสามารถไปทำ med kit นะเอาไปทำ med kit ทำอะไรอีกวะ เอาไปทำอะไรไม่รู้อะที่แน่ๆทำ med kit ได้ฮะเพิ่มเลือดได้ทันทีทันใดนะฮะ รู้สึกดีครับเราเอาไปขายครับเราไม่ทำใช้เองเราเอาไปขายฮะนี่จักรยานสีเหลืองยังอยู่แบบ GHM Gamer ครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่ ข้าวโตแล้วดีกว่าเนาะโอเคฮะ โอเคนะฮะตอนนี้ก็พร้อมแล้วกับการเก็บเกี่ยวนะฮะโอเคตอนนี้ดูใน GPS นะครับมันจะมี ข้าวขึ้นนะเขียวๆฮะแล้วก็ในเนี่ยฮะตรงในทุ่งนาก็จะมีเมล็ดข้าวโตใหญ่มากครับโอ้ยแล้วเราก็จะสามารถนี่ครับเข้าไปฮะแล้วก็ Combat นะ Harvester นะฮะ Combine Harvester นะฮะ รอก่อนนะยังไม่เต็มฮะ สักครู่รอมันโตไม่หมดก่อนฮะเขียวๆนี่คือเก็บได้แล้วนะครับ เขียวๆใน GPS ครับโอ้แหลกมากครับข้าวมันแหลก รถมันก็ลง skin ได้แหลกมากโอ้ my god โอ้รถแท็กเตอร์ทับหัว โคตรแหลกเลยค่ะ ใครมันขี่รถผ่านไปผ่านมาครับ โอเคฮะแล้วก็เก็บเกี่ยวฮะ โอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้เราก็เตรียมการเก็บเกี่ยวอันยาวนานของผมนะฮะ มันเริ่มมาเลยดีกว่าเพื่อน จึ๊บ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 เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว จึ๊บจึ๊บโอ้ยค้างครับ what กระตุกกระตุกค้างอัปเดตอะไรไม่มีอะไรอัปเดตคอมกูกากเองนะฮะ ผมนี่งงเลยครับคอมผมเป็นอะไรวะเนี่ยเก่ามากเลยฮะผมก็อยากจะ cast นะ น่าสงสารผมจริงๆเลยเนาะทุกคนเนาะว่าไหมครับผมน่าสงสารไหมครับ ผมไม่ cast ก็ไม่ได้ cast เล่นก็ไม่ได้เล่นเนี่ยครับคุณนึกดูดิผมมี Gta V นะฮะมีทุกอย่างเลยดังๆ ARK ก็มี แต่แม่งเล่นไม่ได้ครับคอมกาก ทำใจ เราลองโอ้โหครับดูทุ่งหญ้านี่กูปลูกไว้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเป็นอะไรที่ซิกแซกมากครับผมนี่แบบลืมเลยว่าผมปลูกไว้ลืมไปเลยว่ากูปลูกไว้นะครับไม่ใช่มีคราบนะไม่ใช่ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบนะ ลืมไปเลยว่าบอลปลูกเองนะฮะ ใครที่ยังไม่รู้จักชื่อผมนะฮะอย่าเรียก GDM มาเรียกพี่บอลนะครับบอลเฉยๆก็ได้ฮะถ้าเกิดอายุเท่ากันก็เรียกพี่บอลเนาะ ดิบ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 โอ้ my god ดิบแบบดิบดิบค่อยๆไปค่อยๆไปจ้า ตึบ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 แล้วก็ค่อยเกี่ยวครับ เดี๋ยวผมจะแว้นแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าอยากแว้นมากเลยนะฮะ แว้นแบบบื้นไถแม่งหมดแล้วครับไถไม่โดนก็ช่างมันครับ เนี่ยไถอย่างเงี้ยบื้นไถไม่โดนช่างแม่งเก็บทีหลัง ประมาณนี้ครับโอ้โหรถผมนี่ดิฟเลยนะฮะ ไถถอยหลังก็ได้นะครับเป็นอะไรที่นี่ เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยทีเดียว สามารถติดในตัดได้ด้วยครับโอ้โหผมเห็นคาดลอยได้ครับ มันจะเป็นของบั๊กของเกมนะฮะแท็กเตอร์คูปูต้าไม่เอาอันนั้นไปด้วย โอเคตอนนี้ก็เก็บได้แล้วฮะเกี่ยวได้แล้ว ก็ไม่ว่าง cast บ่อยนะฮะก็อยากจะให้ cast เกมอะไรก็บอกนะครับแต่ขอเกมกากๆเนาะการ์ดจอก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับขอแบบเล่นได้พอเล่นได้นะจ๊ะ โอเค โอ้ยอะไรวะเนี่ย what โอ้โหนี่มัน เกิดอะไรขึ้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เหมือนทะเลเลยนะฮะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันตีแผ่ขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอลงรถก่อนแม่ง เดี๋ยว skin ผมนี่ว่ะ what โอ้โห skin ผมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โหช่างมันครับเราขอปลูกไปก่อนนะ โอเคหายแล้วฮะ โหแม่งเมื่อกี้ผมเห็นอะไรครับผมเห็นอะไรไม่รู้นะ แบบหน้านี่เป็นแผ่นเลยนะฮะ โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับค่อยๆไถค่อยๆปลูกครับ โอเคจุ๊บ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 โอเคเรียบร้อยแล้วฮะ ไถอีกรอบครับไถอีกรอบไถ รู้สึกดีเล่นเกมนี้รู้สึกแบบเหมือนอาม่าแล้วอาม่า3 Multi Slice ครับคล้ายๆกันเลย โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ค่อยๆขี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าหันกล้องเร็วครับอย่าหันเมาส์เร็วครับ งั้นแม่งค้างโอ้โหนี่มันข้าวชัด เหมือนเป็นรูปอะไรสักอย่างมันรูปหัวไดโนเสาร์ ใครมันยืนอยู่ตรงนั้นวะน่ะ บืนดิบดิบโอ้โหผมนี่ FPS เหลือ15เลย มาโชว์คอมกากครับวันนี้ โจโจะเลยนะครับ ดิบดิบดิบครับดิบ คนไทยเขาก็คุยกันนะฮะนู่นนี่นั่นครับผม ดิบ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 อีกทีหนึ่งฮะ ดิบอีกทีครับบืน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  อีกสองที่ฮะเราไถเรียบร้อยเราก็วิ่งเก็บแล้วฮะพอเราไถเรียบร้อยรถคันนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับทำให้กูแหลกเฉยๆครับ ไปเราลงรถครับ เอ้าทำไมไม่ไถวะอีกอันนึงฮะผมเห็น เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บถอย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  โอเคเรียบร้อยฮะ เราก็มาไล่เก็บตั้งแต่นั่นถึงนี่เลยฮะมาครับ เราก็ไปวิ่งเก็บครับเก็บตึ้งตึ้งฮะเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะ แล้วใส่วีดด้วยฮะจะได้วิ่งเร็วๆฮะวีดคืออะไรกัญชานั่นเองถามทำไมนะฮะ ไปเลย smoke weed every day นะฮะ บืนบืนนะวิ่งบืนบืนวิ่งบืนบืน วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เป็นแรงในการขับเคลื่อนของเท้าครับ บึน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 เก็บของครับผมเก็บของ เก็บ โอ้ยค้าง what เหมือนจะขยับนั้นเล็กน้อยฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วฮะ ดิฟกับดิฟในการเก็บกับโค้งดิฟดิฟดิฟกับโค้งครับ ตรงไหนวะเนี่ยตรงไหนต่อมากูงงแล้วเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผมงงกับการเก็บมากครับ เก็บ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 ให้หมดเลยนะฮะ Gta ก็สนุกนะครับสำหรับคนการ์ดจอไม่โหดนะฮะการ์ดจอคนไม่โหดคอมก็ไม่โหดไม่แรงนะฮะ Gta ออนไลน์ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับผมแนะนำเลยนะฮะ ใครที่อยากเล่นกับผมอยากขอคำแนะนำจากผมได้ครับแต่อย่าขอมาเยอะนะครับไอ้ที่มันไม่ใช่เรื่องก็อย่าขอมานะขอร้อง อยากร้องไห้นะขี้มูกโป่งเลยตอนเนี้ย โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับการทำนาและปลูกข้าวนะครับผม ก็วิธีจะเป็น ผมสอนก่อนวิธีจะเป็นคือ basic สำหรับ beginner นะก็กด X ที่ตัวเองครับนี่ฮะ quick job ครับจะ go criminal ก็ go criminal อันนี้ฮะ ก็อยาก quick job ก็ quick job อันนี้ครับจะเป็นนู่นจะเป็นนี่ก็คลิกตรงนี้ครับส่วนอาชีพนู้นอาชีพนี้ครับไปที่ civilian worker นะที่เกิดที่คุณเกิดมาแหละครับค้างอีกแล้วตั้งแต่แรกครับตรงที่คุณเกิดเกิดปุ๊บคุณก็เจอที่สมัครงานแรกเลยนะฮะก็ตรงนั้นสามารถไปสมัครงานกันได้นะฮะก็โอเคใครอยากออกอาชีพก็ quick job เนาะใครอยากเป็นโจรก็ go criminal โอเคครับผมไงก็เจอกัน part หน้านะฮะเกี่ยวกับ Gta นะฮะผมไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ คุย